สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Mazda นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถ Mazda นะครับ ตอนนี้คือรถ Mazda สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆของรถ Mazda นะครับ คันนี้คือ Mazda สอง นะครับ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ
ราคารถยนต์นะครับอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
เราจะพาดูรอบๆนะครับว่ารถ Mazda สอง เป็นอย่างไรบ้างนะครับ Mazda สอง Skyactiv นะครับ
รถคันนี้น่าใช้เลยครับ
เป็นล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับของรถ Mazda สอง นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเขาไปเปิดดูด้านในนะครับ อ่าอันนี้คือด้านในนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ภายในตัวรถนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในนะครับ อ่า นี่เป็นจอด้านในนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงก็จะปรับที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้คือเป็นจอมอนิเตอร์นะครับ คือพวงมาลัยนะครับ จะมี cruise control ด้วยนะครับ การปรับนะครับจะเป็น ปรับลดปรับเพิ่มอะไรต่างๆ ก็อยู่ที่ที่พวงมาลัยนี่เลยนะครับ อืมก็ดูสวยงามนะครับ ดูด้านในนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เป็นแบบหนังทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ อืมก็สวยงามเลยนะครับ รถตัวนี้นะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันก็คือดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าใช้มากๆเลย
ราคารถยนต์นะครับอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหลัง เมื่อกี้เรานั่งด้านหน้าไปแล้ว ด้านหลังก็เป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกัน เป็นเบาะแบบนี้เลย กว้างขวางครับ กว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ที่ ใส่สัมภาระด้านหลังนะครับ โอ้ แบบนี้เลยนะครับที่ใส่สัมภาระด้านหลังนะครับก็กว้างมากเลยนะครับ กว้างมากเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นรถที่ น่าใช้ครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่เขาเคลมไว้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ หรือที่ สี่จุดสาม ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง Mazda หนึ่งจุดสาม นะครับ รถยนต์สี่ที่นั่ง รถยนต์ นั่งสี่ประตูนะครับ น่าใช้มากเป็นเครื่องเบนซินเกียร์ออโต้นะครับ โอเค
หากเพื่อนๆสนใจนะครับไปชมที่ Dream Car Center โค้งกอกยายชาจังหวัดระยองครับ